สวัสดีครับ เวลาพูดถึงเรื่องการวางแผนเกษียณ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า โห มันซับซ้อนจังเลยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงกลยุทธ์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆที่เรียกว่าพอร์ตเดียวจบครับ ซึ่งจะช่วยให้เราลงทุนไปทั่วโลกเพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาวได้แบบง่ายๆเลยครับ เคยอยากมีชีวิตเกษียณแบบสบายๆ แต่ก็ไม่อยากมานั่งปวดหัวเฝ้าจอหุ้นทุกวันไหมครับ ถ้าคำตอบคือใช่ ผมว่ากลยุทธ์พอร์ตเดียวจบที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยแหละครับ อาจจะเป็นคำตอบที่กำลังมองหาอยู่เลยก็ได้ เอาละครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าพิมพ์เขียวการลงทุนระดับโลกที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นแนวทางที่พิสูจน์มาแล้วว่าได้ผล และนักลงทุนระยะยาวทั่วโลกเขาก็นิยมใช้กันจริง ๆ นะครับ และนี่เลยครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ พอร์ตการลงทุนที่แบ่งง่ายๆเป็น 3 ส่วนจำง่ายๆเลยคือ 70 20 10 โดย 70%เนี่ยเราจะลงใน VOO หรือก็คือหุ้นบริษัทใหญ่ๆในอเมริกา 20%ไปที่ VXUS ซึ่งเป็นหุ้นทั่วโลกนอกอเมริกา และอีก 10%สุดท้ายเก็บไว้ใน GLDM หรือทองคำนั่นเองครับ แล้วทำไมถึงเรียกมันว่าพอร์ตเดียวจบล่ะครับ ง่ายๆเลยก็เพราะว่าอย่างแรกเลย มันกระจายการลงทุนไปทั่วโลกเลยครับ คือมีบริษัทเป็นพันๆแห่งในพอร์ตของเรา 2 คือมันง่ายมากไม่ต้องมานั่งปวดหัวเลือกหุ้นเองทีละตัว 3 คือมันถูกออกแบบมาเพื่อการลงทุนยาวๆเลยครับ 20-30 ปี และข้อสุดท้ายซึ่งผมชอบมาก คือมันเหมือนการ set it and forget it นะครับ คือตั้งค่าไว้แล้วปล่อยให้เวลาและวินัยการลงทุนของเราเนี่ยทำงานของมันไป โอเค ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกหน่อยดีกว่าครับว่า ในพอร์ต 70 20 10 ของเราเนี่ย แต่ละส่วนมันมีหน้าที่สำคัญอะไรกันแน่ เริ่มกันที่พี่ใหญ่สุดเลย 70%กับ VOO ตัวนี้เปรียบเหมือนเป็นเครื่องยนต์หลักที่สร้างการเติบโตให้พอร์ตของเราเลยครับ เพราะ ETF ตัวนี้เนี่ยเขาจะไปลงทุนตามดัชนี S&P 500 พูดง่ายๆก็คือเราได้เป็นเจ้าของบริษัทที่ใหญ่และเจ๋งที่สุด 500 แห่งในอเมริกาไปเลย ไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft และอีกเพียบ นี่แหละครับคือตัวขับเคลื่อนผลตอบแทนหลักๆ ของเรา ส่วนต่อมา 20%กับ VXUS ตัวนี้ผมขอเรียกว่าเป็นพาสปอร์ตสู่โลกกว้างแล้วกันครับ เพราะมันจะพาเงินของเราไปลงทุนในบริษัทอีกหลายพันแห่งที่อยู่นอกอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นในยุโรป ญี่ปุ่น จีน หรือตลาดเกิดใหม่ต่างๆ การมี VXUS นี่สำคัญมากๆนะครับ เพราะมันแปลว่าเราไม่ได้เอาไข่ทุกใบไปใส่ไว้ในตะกร้าที่ชื่อว่าเศรษฐกิจอเมริกาเพียงใบเดียว และส่วนสุดท้ายอีก 10%ก็คือ GLDM หรือทองคำครับ ส่วนนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนตาข่ายนิรภัยของพอร์ตเราเลย คือเขาจะถือทองคำจริง ๆ เพื่อเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงช่วยปกป้องพอร์ตของเราเวลาที่ตลาดหุ้นมันผันผวนหนักๆ หรือตอนที่เงินเฟ้อมันสูงๆนะครับ เพราะโดยธรรมชาติแล้วเวลาหุ้นตก ราคาทองมันก็นิ่งๆ หรือบางทีก็วิ่งสวนขึ้นมาเลย เอาละครับ พอเราเข้าใจส่วนประกอบทั้งหมดแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า พลังของเวลาเนี่ยมันจะส่งผลกับพอร์ตนี้ยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูทั้งผลงานในอดีต แล้วก็ภาพจำลองในอนาคตกันครับ ถ้าเราลองย้อนไปดูข้อมูลในช่วงปี 2020 ถึงประมาณต้นปี 2024 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ตลาดท้าทายมาก เราจะเห็นภาพที่น่าสนใจสุดๆ เลย คือในช่วงที่มีทั้งวิกฤตโควิด และเงินเฟ้อสูงๆ เนี่ย GLDM หรือทองคำกลับให้ผลตอบแทนพุ่งไปถึงบวก 106%โอ้โห นี่มันสะท้อนบทบาทของสินทรัพย์ปลอดภัยได้ชัดเจนมาก ในขณะเดียวกัน VOO หรือหุ้นสหรัฐก็ยังโตได้แข็งแกร่งมากๆ ที่บวก 79%ส่วน VXUS ก็โตไปที่บวก 24%ครับ แต่แน่นอนครับผลตอบแทนสูงๆ แบบนี้ มันก็มาพร้อมกับความผันผวนเป็นเรื่องธรรมดา อย่างในปี 2020 เนี่ย ดัชนี S&P 500 เคยดิ่งลงไปเกือบ 34%เลยนะครับ ก่อนที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ จุดนี้แหละครับที่เป็นบทพิสูจน์สำคัญเลยว่า หัวใจของการลงทุนระยะยาวจริง ๆ แล้ว ก็คือวินัยที่จะทำให้เราหนักแน่นและผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปให้ได้ ทีนี้คำถามคือ แล้วถ้าเราลงทุนแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอสัก 30 ปีล่ะครับ ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง มาครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพจำลองไปด้วยกัน ในตารางนี้คือภาพจำลองนะครับว่าถ้าเราลงทุนแบบ DCA หรือทยอยลงทุนทุกเดือน เดือนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 30 ปีจะเกิดอะไรขึ้น ลองดูนะครับ ในกรณีที่ตลาดดีมากๆ ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 10%ต่อปี พอร์ตของเราอาจจะโตไปถึง 11.3 ล้านบาทได้เลย ถ้าเป็นกรณีกลางๆ ที่ผลตอบแทน 6%ต่อปี ก็ยังมีโอกาสแตะ 5 ล้านบาท และแม้แต่ในกรณีที่ตลาดอาจจะซบเซาหน่อยได้แค่ 3%ต่อปี เงินของเราก็ยังโตไปเป็น 2.9 ล้านบาทได้อยู่ดี นี่แหละครับ คือพลังของดอกเบี้ยทบต้น และวินัยที่แท้จริง มันก็ตรงกับคำพูดของนักลงทุนระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เลยนะครับ ที่เคยบอกไว้ว่า เวลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของนักลงทุนที่มีวินัย เพราะความสม่ำเสมอและระยะเวลานี่แหละครับ คือกุญแจที่สำคัญที่สุดจริง เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว พอเข้าใจแนวคิดทั้งหมดแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วจะเริ่มต้นยังไงดี ให้มันถูกต้องและมีความรับผิดชอบ เรามาดูขั้นตอนกันเลยครับ การเริ่มต้นเนี่ยจริง ๆ ง่ายมาก ๆ เลยครับ มีแค่ 3 ขั้นตอน 1. ก็คือไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ที่ให้เราซื้อ ETF ต่างประเทศได้ อย่างในไทยก็มี Dime หรือจะใช้ Webull ก็ได้เหมือนกัน 2. คือกำหนดเลยครับว่าจะลงทุนเดือนละเท่าไหร่ แล้วก็จัดสรรเงินตามสัดส่วน 70 20 10 ที่เราคุยกัน และ 3. ข้อนี้สำคัญมาก คือพยายามใช้ฟีเจอร์ตั้งลงทุนอัตโนมัติครับ มันจะช่วยสร้างวินัยให้เรา แล้วก็ตัดเรื่องอารมณ์ความรู้สึกออกไปจากการลงทุนได้ดีมาก แล้วจะดูแลพอร์ตนี้ในระยะยาวได้ยังไง มีเคล็ดลับง่ายๆ 3 ข้อครับ 1 คือ ปรับสมดุลพอร์ตปีละครั้งก็พอครับ เพื่อให้สัดส่วนมันกลับมาเป็น 70 20 10 เหมือนเดิม 2. พอเราเริ่มเข้าใกล้ช่วงที่จะเกษียณ อาจจะสัก 5-10 ปีก่อนเกษียณ ก็ค่อยๆ ลดความเสี่ยงลง โดยอาจจะเพิ่มสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่าอย่างตราสารหนี้เข้ามาในพอร์ต และข้อที่ 3 อันนี้สำคัญที่สุดเลย คือไม่ต้องเฝ้าจอทุกวันนะครับ แค่เข้ามาเช็คพอร์ตเป็นครั้งคราว อาจจะทุกไตรมาสหรือปีละครั้งก็เพียงพอแล้วครับ และแน่นอนครับว่าข้อมูลทั้งหมดที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนี่ยเป็นเพียงการให้ความรู้และแบ่งปันข้อมูลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นคำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใด การลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงเสมอ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและตัดสินใจอย่างรอบคอบด้วยตัวเองนะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า การมีวินัยและความสม่ำเสมอในการลงทุนของเราในอีก 30 ปีข้างหน้า มันจะสามารถปลดล็อกอนาคตทางการเงินของเราให้เปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดไหน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะครับ หากมีหัวข้ออื่นที่สนใจอยากให้เรานำมาเจาะลึกแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ